วันเพ็ญเดือน12ฉันตีกองลิงตีชิงเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงนั่งขี่ริมคลองลอยมาเป็นกองลอยมาเป็นกองกูจะอ้วก ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทศกาลลอยกระทงนะคะขอให้ทุกคนนะคะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะสิ่งที่ไม่ดีขอให้ลอยออกไปกับกระทงและสิ่งที่ดีขอให้ลอยเข้ามา กับกระทงอีกเหมือนกัน <laughs> ต่อจากนี้ไปขอให้ชีวิตของคุณเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทศกาลลอยกระทงนะคะเป็นเทศกาลลอยกระทงเป็นเทศกาลอะไรเหรอคะก็เป็นเทศกาลลอยกระทงอะค่ะอย่าถามมากนะคะ <laughs> เทศกาลลอยกระทงนะคะเป็นการทำดวงประทีปขึ้นมานะคะคิดค้นโดยนางนพมาศนะคะคิดการทำประทีปนะคะหรือกระทงนั่นแหละค่ะต้นกล้วยมาพับด้วยใบตองนะคะใบตองเอาลงลอยถวายแม่คงคานะคะเพื่อเป็นการขอบคุณนะคะที่ได้ใช้น้ำนะคะจากพระแม่คงคานั่นเองนะคะก็เลยมีการสืบทอดประเพณีลอยกระทงนี้มาตั้งแต่ สมัยสุโขทัยเลยก็ว่าได้ค่ะ สุโขทัยหรือเปล่าวะ หรือกรุงศรีอยุธยาวะ สุโขทัยแหละโอ้เคยได้ยินว่า
เฮ้ยคุยกับใครคุยคนเดียวเหรอ่ะ
แล้วแต่มันเถอะแล้วแต่มันจะกรุงอะไรก็ช่างมันเถอะนะคะน่าจะกรุงสุโขทัยนั่นแหละค่ะนางนพมาศนะคะก็เป็นคนคิดค้นประเพณีนี้ขึ้นมาแล้วก็สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันเลยนะคะ
ทำไมไป search ดูมาไม่ใช่แบบที่พูดเลยมั่วปะเนี่ยข้อมูลเนี่ยมั่วเปล่า
ไม่ได้มั่วกูแค่ไม่รู้
แค่ไม่รู้
<laughs> อ่ะแล้ววันนี้นะคะเห็นเราอยู่ในชุดไทยอย่างนี้นะคะเราใช่ค่ะเรามาในตรีมแม่นาคนะคะพี่มากค่ะ ไม่ใช่วันนี้เราจะมาทำกระทงเราจะมาประดิษฐ์ เราจะประดิษฐ์กระทงไทยเองนะครับประดิษฐ์กระทงลอยเองเราก็จะถ่ายกันตั้งแต่ตอนที่เราแต่งหน้าเพราะเราอยากเป็นนางนพมาศค่ะ ความฝันของกระเทยอ้วนคนหนึ่งอะเนาะมันก็ต้องคิดอยู่แล้วแหละว่ามันอยากเป็นนางนพมาศเคยไปดูงานตามงานวัดงานประกวดงานลอยกระทงอะแล้วว่าสวยๆอยากมีสักครั้งที่ได้ขึ้นไปยืนอยู่บนเวทีหรือแต่งตัวสวยๆแบบนั้นบ้างนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาสนองความฝันของตัวเองนะคะโอเคไปอันดับแรกเรามาทำผมก่อนก่อนอื่นเลยนะคะต้องขอบอกว่าเราไม่มี bodysuit นะเราไม่ได้โกนขนรักแร้มาด้วย <laughs> วันนี้เราไม่ได้โกนขนจักแร้มานะก็มาใส่ชุดไทยดอกบาทมากนะคะ <laughs> ฉากไหนที่มันมีขนโผล่หรือเห็นรักแร้สีครามของพี่ก็ช่วยเบลอหรือเซ็นเซอร์ให้หน่อยก็แล้วกันนะครับมาขั้นตอนแรกนะคะเราผมสั้นผมของเราเป็นสีอย่างนี้ด้วยนะคะเข้ากันกับโกะดำไหมมันเข้านะคะเรามีสเปรย์เปลี่ยนสีผมนะทุกคนมาคอยดูกัน
ผมเสียให้บำรุง
อยากลงพุงให้กินเยอะๆนะคะ <laughs> เจ็บมากเลยอะหวีเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ที่อะไรเนี่ยมันที่หวีคนหมา
อ๋อ ไม่อันนี้หวีวิกอีดอก แบ่งผมลงมาแล้วเราก็มัดตรงกลางเลยนะคะเห็นขนปะฉากไหนที่มันมีขนโผล่หรือเห็นรักแร้สีครามของพี่ก็ช่วยเบลอหรือเซ็นเซอร์ให้หน่อยก็แล้วกันนะครับ
เซ็นเซอร์ให้หน่อยก็แล้วกันนะครับ
แล้วเราก็มัดตรงกลางนะคะว้าไปตอนมัดเลย นี่เรามัดจุกไว้ข้างบนเรามัดจุกไว้ข้างบนเพื่อเราจะยึดโกะเวลาติดกิบดำข้างหลังคือเราปล่อยเลยนะคะเพราะว่าข้างหลังของเรามันสั้นไม่สามารถจะก้าวขึ้นมาได้หรือว่า เราเอาหน้าของเรามาก่อน นะนั่นจุดนี้นะคะแล้วเราก็มายีเลยยีในการโน้มผมมาข้างหน้าแล้วก็โน้มผมไปข้างหน้านิดนึงแล้วเราก็ยีอย่างนี้เอาหวีลงนะคะ เหนื่อยแล้วอีดอก เราเอาแค่นี้พอดีกว่านะคะเราเหนื่อยแล้วค่ะพอได้ทรงแล้วก็ฉีดสเปรย์นิดนึงกริป เอามือเข้าปอกหน้าอย่างนี้ เดี๋ยวเข้าตา ฉีดห่างนิดนึง แล้วก็ใช้ไดร์เป่า หวีไปเก็บ
เอ้ยอะไรดำๆอ่ะ
สกอตไบรท์นะคะ
ครับ
เปลี่ยนให้มันเป็นสีดำให้มันเข้ากับสีโกะของเรา
ฉีดฮะ
ฉีดไกลๆฉีดไกลๆฉีดไกลๆ
เฮีย เฟี้ยวอ่ะกลายเป็นแม่ตาดีไปแล้วนี่แหละ
ไม่ต้องฉีดตรงกลางจุกอะเว้นจังหวะให้กูหายใจด้วย
เออประมาณนี้แหละ
เดี๋ยวลงมาข้างหน้ามา นี่นะคะคุณผู้ชมแต่ต้องเว้นระยะให้เพื่อนหายใจด้วยนะคะไม่ใช่ฉีดเหมือนอีออมอีดอก เบื้อง เราก็มากัดตรงนี้ก่อนมันจะง่ายกว่า ง่ายๆยึดกิฟให้แน่นนะคะยึดกิฟกับตัวโกะเนี่ยให้แน่นอ่ะมาอันดับแรกมาแต่งหน้ากันเลย เริ่มแรกคือกันคิ้วค่ะ
โอ้ปะเนี่ย
ขั้นตอนต่อไป ติดตาสองชั้น เราก็จะมาลงรองพื้นกันนะคะ แล้วเราก็มาลงคอนซีลเลอร์กัน มันต้องมานะคะเดี๋ยวเรามาลงแป้งกันนะคะแป้งวันนี้เราจะไม่ใช้แป้งพับนะเราจะใช้เป็นแป้งฝุ่นไปเลย คัดเบ้า
สุดยอด
แล้วเราก็ไปเขียนใต้ขอบตา แค่นี้พอ ติดขนตา แป้งทาลิปขนตาจะหลุดก่อน ไม่บาง
ยิ้มหวานหน้าซ้ายเซ็กซี่
โอ้ยสวยนะ อ่ะโอเคค่ะแล้วก็มาถึงช่วงของการทำกระทงแล้วนะคะเราจะประดิษฐ์กระทงแต่ว่าใช้แตงที่เบสเพราะว่ามันน่าจะใช้แทนกันได้แล้วก็หอมใหญ่เนี่ยจะใช้แทนกลีบแล้วกันนะคะ มาเราจะมาลองทำกันอันดับแรกนะคะเราก็มาควานเนื้อแตงทิเบตออกก่อนแต่ว่าเนื้อมันเยอะมากเลยนะเว้ย แตงทิเบตคืออะไรมันเป็นเหมือนเมลอนนะแต่เขาบอกว่ามันเป็นแตงทิเบตครึ่งลูกเนี่ย50 บาทเลยนะ หวานมากหอมมากเราควานออกก่อนเพื่อไม่ให้น้องหนักเกินไป เราจะไปดูกระทงของเราวันนี้มันจะเป็นยังไงวะ ดอก ควานเสร็จแล้วน่าจะเบาอยู่หรอกมึงว่าลอยไหม เอาไปลอยน้ำว่าลอยไหม เรามาผ่าห่อนกันเลยทำเป็นกลีบกระทง ผ่าครึ่งเลยนะฮะ โอ้ยแสบตาอีดอกเอ้ย
เป็นไร
กูหาอะไรที่มันยากให้ตัวเองทำไมวะ กูไม่มองก็ไม่ได้ก็จะบาดมือกู
โอ้ยเหี้ย
โอ้ย ขนตากูออกแล้ว ล่าสุดขนตาหลุดแล้วจ้า ไม่ใช่ตอนแหลนะผู้ชมดูตาแดงเลยเนี่ย โอ้ยเหี้ยกูสวยได้5 นาทีเองอีสัส เก็บขนตาไว้ข้างเดียวพอนะคะ ตบแม่งอีสัสทำไมกูต้องมาเล่นอะไรพี่เลนพี่เลนอย่างนี้ แล้วก็แกะออกมาทีละกีบ โอ้โหไม่แกะ ไม่แกะ นางนพมาศปีนี้ส่งเฟสชิลนะคะ เราไม่ได้กีบกระทงเรามาจ้า แสบตา
นั่นแหละความรักที่มันยากๆไง
อ๋อมันไหล
ไม่ไหว ใช่ค่ะ ไม่สวยไม่ต้องสวยแม่งแล้วมาเริ่ม ไม่โทษใครเพราะวิธีที่กูคิดเองนะคะ แดกแตงเถอะอีฮะ แล้วก็เสียบ มันลงไปในแตงในเบสของเราเลยนะคะคุณผู้ชม เริ่มใส่แล้วค่ะ
เป็นเทปที่ฟองเบียร์เงียบมากเลยนะเทปเนี้ย
อย่าให้กูพูดมากเถอะ อ่ะเสร็จแล้วนี่คือคอมพิว กระทงจากเปลือกแตงทิเบตแล้วก็กลีบ หอมหัวใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะลอยน้ำได้ไหมแต่ไม่มีสถานที่ลอยนะเราก็ลอยบนหม้อของข้าวเราเลย
เออสบายแล้วแบบ
อ่ะเราจะมาลองลอยกันดูนะคะเราจะลอยในนี้เลย ว้าวน้องลอยได้ ลอยได้จ้า โอเคสำเร็จนะจ๊ะขี้เหงาอะเนาะพวกเราเนาะเล่นเยี่ยเล่นนู่นเล่นนี่ ไม่มีที่ลอยก็มาลอยในกระทะนะคะไปอาบน้ำแล้วก็นอนกันเลยดีกว่านะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานสายด่วนชวนแดกด้วยนะคะ ถ้าใครมีร้านดีร้านเด็ดร้านดังร้านไหนอยากให้เราไปรับประทานหรือทำการรีวิวหรือมีเมนูเด็ดเมนูไหนอยากให้เราทำนะคะก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ ทั้งใต้คลิปนี้แล้วก็ในแฟนเพจ Facebook สายด่วนชวนแดกเลยนะคะจะขอขอบพระคุณมากเลยนะคะก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะวันนี้ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ